ขอชมบารมีปู่เอี่ยมหน่อยครับได้สิจ๊ะ ปู่เอี่ยมวัดหนังเดี๋ยวนะ พระภาวนาโกศลเถระหรือเอี่ยมวัดหนังอ่า พอสวยครับพอสวย ถ้าสวยๆก็ว่ากันหลายๆล้านอันนี้พอสวยนะทุกอย่างอ่านได้หมดทุกอย่างยังคมห่วงก็ใช้จนกิ่วนะครับใช้จนกิ่วแล้ว นี่ถ้ามันนี่ถ้ามันขาดก็คงเลิกใช้นะพอเขารู้ว่าใกล้จะขาดก็เลยหยุดใช้แม่ทำลายทรัพย์ไปหลายล้านนะครับ สวยแพงครับแรงด้วยความศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นหนึ่งในพระคณาจารย์ที่เป็น พระอาจารย์ที่ ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้านับถือมากนะครับคราวเสด็จประพาสยุโรปนั้นส่งไปขอคำทำนายทายทักนะครับจากพระภาวนาโกศลเถระ มหาบพิตรเสด็จประพาสยุโรปครั้งนี้ต่างแดนนะครับจะมีผู้ลองดีนะครับนำสัตว์จตุบาทหรือสัตว์สี่เท้ามาลองดีกับท่านนะครับแล้วท่านก็ได้พระคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ยไปนะครับชาวฝรั่งเศสนั้นให้ท่านลงไปปราบม้าพยศนะครับม้าตัวนี้เขาบอกว่าทั้งโขกทั้งกัดทั้งเตะเลยไม่มีใครปราบได้พระองค์ลงไปยืนสงบนิ่งอยู่กลางสนาม <coughs> หยิบหญ้าหนึ่งกำมือนะครับพร้อมกับเสกพระคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ยนะครับ ให้ม้ากินปรากฏว่าม้ากินแล้วนะครับสงบนิ่งให้พระองค์ทรงขึ้นขี่รอบสนามเลยโชว์ซะเลยนี่นะคิงรามาไฟออฟสยามทำได้นะครับได้รับการกล่าวขานและได้รับเสียงตบมือกึกก้องนะครับ เอ๊ะภาพเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยสิ่งอภินิหารปรากฏแล้วมั้ง <laughs> อ๋อ ภาพมันลอย <laughs> นี่นะครับ ปู่เอี่ยมวัดหนังหรือพระภาวนาโกศลเถระอดีตนะครับยืนอยู่อันดับหนึ่งของประเทศไทยเป็นเหรียญยอดนิยมปัจจุบันนั้นโดนหลวงพ่อกันวัดพญาตนำโด่งไปด้วยเรื่องราคานะครับจึงเป็นนั้นว่าหลวงปู่เอี่ยมนั้นลงมาอยู่อันดับสองแต่ในเรื่องของความเป็นพุทธคุณความเลอเลิศด้วยศิลปะนั้นก็ยังคงครองความเป็นหนึ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราไม่นับเนื้อก็ต้องถือว่า เอ่อแม่พูดยากเกินเพราะทองแดงหลวงปู่เอี่ยมก็ใช่ว่าจะแพ้หลวงพ่อกันนะครับเพียงแต่คนเขากล่าวฝันถึงกันมากเพราะกันนั้นสายบูแต่หลวงปู่เอี่ยมนั้นไม่ใช่บูอย่างเดียวครับครอบจักรวาลนะครับ คุณบักเผิงนะครับขอชมบารมีปู่เอี่ยมอ่ะดูนะครับดูดูดูนะครับ เอี่ยมวัดหนังกับเอี่ยมสะพานสูงห้าสี่สามสองไม่เป็นรองกันนะครับเหมือไหนเหมือกันนะครับใครสวยใครแพงนะครับส่วนหลวงพ่อกันนั้นเราถือว่าอ่าเป็นเหรียญหลักยอดนิยมในอดีตนะครับเอี่ยมหรือว่ากันก็ เหมือไหนเหมือกันนะครับใครสวยใครแพงนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังผมก็เอาจริงๆก็ยังเบียดกันอยู่นะครับถ้าเราไม่นับเนื้อเงินนะเรานับเนื้อทองแดงก็พอทองแดงหลวงปู่เอี่ยมกับทองแดงพ่อกันก็ฮะ ไม่รู้ใครเป็นใครเหมือนกันนะครับเหมือไหนเหมือกันนะครับบอกได้เลย ใครมีหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อทองแดงถ้าสวยจริงผมซื้อสิบล้านอ่ะเอามา ถ้าสวยนะครับคมๆจมูกโด่งๆไม่ล้มเลยกราบเรียนไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านที่มีครอบครองหนึ่งเหรียญสิบล้านบาทรับเงินสดนะนะครับถ้าเหรียญเงินสวยจริงก็สี่ห้าล้านอย่างต่ำแล้วกันละมา จะซื้อให้ดังก็ทีนะครับไหนๆก็ซื้อจอบใหญ่ดังมาละมาเหอะ รูปหล่อพระโสธรเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ตอนรุ่นไหนเนาะโสธรเจอแต่ศูนย์เก้านะเก้าศูนย์ยังไม่ไม่รู้นะต้องเห็นนะครับพี่เพราะเล่นมานานก็ไม่เคยเจอนะครับ สายชนหลวงพ่อวันวัดคลองคูณสวยๆหมื่นกว่าบาทครับ หลวงพ่อเงินหล่อปั๊มซ้ำหนึ่งห้าอาจารย์เล่นไหมไม่เล่นนะครับเพราะเขาปั๊มอย่างเดียวไม่มีหล่อถ้าหล่อต้องเป็นทองคำนะครับ กราบเรียนด้วยความเคารพผมไม่เล่นพระพิสดารผมไม่เล่นพระหายากมากผมไม่เล่นพระเทวดาสร้างนางฟ้าเสกผมเล่นพระตามหลักมาตรฐานสากลนิยมชาวบ้านซื้อสามล้านผมอาจจะซื้อห้าล้านชาวบ้านซื้อสิบล้านผมอาจจะซื้อสิบห้าล้าน พูดกันตามภาษานักเลงกูมีตังค์กูอยากได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ากูอยากได้แล้วกูมีไม่สนราคาขอให้สวยถูกใจมานะครับ คุณกีรติร้านอยู่ที่ไหนครับพันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานครับถ้ามาไม่ถูกโทรมาก่อนศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ส่งภาพพระมาในไลน์นะครับ แอท อาร์ ยู เค หกสี่ตัวส่งมาแล้วแท้ไม่ต้องมาเดี๋ยวไปหาเองอยู่เชียงใหม่โกลกสงขลาปัตตานีนราธิวาสหรือจะอยู่เชียงรายอยู่สุไหบดีอยู่ที่ไหนก็ช่างขอให้แท้ขอให้สวยขอให้แพงไปถึงหน้าบ้านนะครับขายก็ดีใจไม่ขายก็ไม่โกรธขายรับเงินสดแล้วไม่ต้องโกรธกันซื้อแล้วเก๊ก็ไม่โกรธกันให้ใช้เงินได้เลยนะครับ ไม่สนใจว่าที่ซื้อมาแล้วจะเก๊หรือจะแท้ถ้าซื้อมาแล้วเก๊กับความซวยของผมความดีของท่านความโชคดีของท่านรับเงินผมแล้วใช้ได้เลยไม่มีการคืนนะจำไว้คำนี้สุภาพบุรุษเขาใช้กันนะครับ สงสัยคอมเมนต์ไม่ขึ้นครับค่อยๆนะครับเดี๋ยวขึ้นแน่ เพิ่มพูนสวัสดีครับอาจารย์ร่างกายแข็งแรงขอบคุณครับ หลวงพ่อเทียนวัดกษัตรามนิยมไม่นิยมแต่ยังไม่แพงนะครับ เอ่อหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนหนึ่งสี่ยันห้าหน้ากากทองคำน่าจะหมื่นกว่าบาทครับสวัสดีครับอาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะครับอาจารย์ครับพุทธมหาลาภแม่ชีบุญเรือนสองสี่เก้าเก้าก็น่าจะอยู่หลักพันไปปลายนะครับคุณหนุ่มเนิมบางสวัสดีครับผม คุณนิกสวัสดีครับคุณโจสมเด็จหลังอุสวยๆหนึ่งแสนนะครับแปดหมื่นถึงหนึ่งแสน คุณสุพีบัวผันสวัสดีครับคุณตุ้มบางแคสวัสดีครับคุณสมพงษ์จันเขียวสวัสดีครับสมเด็จเข่าตุ่มหลวงปู่บุญหลวงปู่บุญนี่พวกเข่าตุ่มอะไรผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมจะเล่นแต่เจ้าสัวนะครับพวกตระกูลว่านผงอะไรไม่แข็งแรง สวัสดีครับอาจารย์ผมขอถามไปลีพินาศสองสี่เก้าห้าเนื้อเงินเขาเล่นกันไหมเนื้อเงินก็หลักแสนขอให้แท้อย่างเดียวคุณจีรพัฒน์สวัสดีครับคุณพลานุสวัสดีครับคุณสุนทรสวัสดีครับคุณกฤษณะ สวัสดีครับ คุณสมบัติอีกหน่อยนกก็พูดแบบอาจารย์ไลฟ์สดนะผมก็ว่างั้นนะมันยืนอยู่ผมทุกวัน พระแต้มสามศูนย์น่าเก็บไหมน่าเก็บมากครับตอนนี้ก็บล็อกเฮงเป็นหมื่นบล็อกธรรมดาก็หลายพันนะจ๊ะ มีดหมอหลวงพ่อกวยน่าจะเล่นเป็นหมื่นนะแต่ผมดูไม่เป็นสวัสดีครับอาจารย์ผมส่งพระไปในไลน์ให้แล้ว ไอ ดี ตึ๊ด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 ไลน์ชื่อเจษฎาพรนะครับผบนรครับผม ผู้บัญชาการนักเรียนในร้อยวะเนี่ย เจษฎาพรหรือนักเรียนในเรือ ได้ครับเดี๋ยวดูให้นะครับ รัฐพลแซ่ล้อสวัสดีครับคุณบอยปู่เทียนเล่นรุ่นไหนบ้างปู่เทียนวัดโบสถ์ก็จะเล่นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเอ้ยเล่นเก้าหนึ่งแล้วก็เล่น ศูนย์หกแล้วก็มาเล่นศูนย์เก้านี่แหละนะครับ เล่นทุกรุ่นนะครับแปดสิบปีกรมตำรวจเงิน สามเค หมื่นกว่าบาทครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ไข่ปลาเรือนนะร้อยปีก็น่าจะอยู่หมื่นกว่านะครับปากน้ำรุ่นสี่ สองพันครับ เอฟ ซี ยโสธรยโสธรสวัสดีครับ คุณโจบอกไปแล้วนะครับ หลวงพ่ออุตตมะรุ่นแรกไม่แพงหลักพันนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่แพงนะครับ คุณรีเทิร์นสุขภาพแข็งแรงมีความสุขครับผม อุ้ย รูปหล่อพระครูวิเชียรกำแพงเพชรรุ่นแรกสามหมื่นได้ครับพระครูวิเชียรโมลีหลวงพ่อปังวัดคูยางนะครับ สันโดษเจ้าสัวหลวงปู่บุญรุ่นหนึ่งเนื้อเงินตอนนี้สองล้านกว่าสามล้านครับซุ้มกอไม่มีกระหนกและมีกระหนกแพงไหมหลักล้านทั้งคู่ครับ หลวงพ่อเงินจอบใหญ่หนึ่งห้าสวยๆเจ็ดแปดหมื่นครับสวัสดีครับอาจารย์สุขภาพแข็งแรงครับพระรอดถ้ำอุโมงค์ไม่ work นะครับสวัสดีครับอาจารย์สุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ คุณศิโรจน์สวัสดีครับอาจารย์ลักษณ์สวัสดีครับคุณหน่อยทีมสวัสดีครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์จะเข้าไปรบกวนท่านอาจารย์ครับยินดีครับด้วยความเคารพรักนะครับมาได้เลยคุยเรื่องพระคุยแล้วฟังกันเชื่อกันนับถือกันคุยได้ทั้งวันแต่ถ้าคุยแล้วบอกเก้ยังไม่ฟังบอกเก้ยังไม่เชื่อยังดื้อยังรั้นไม่ต้องมานะครับถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณมีอยู่นั้นเลอเลิศประเสริฐศรีใครก็พูดไม่ได้ว่าเก้ใครก็บอกไม่ได้ว่าไม่ใช่นะครับไม่ต้องมาครับไม่ต้องมา การเล่นพระต้องเปิดใจให้กว้างๆต้องรับรู้นะครับแม้กระทั่งตัวผมเองเวลาผมซื้อมาเนี่ยเขาบอกให้รักไม่น่าจะดีเว้ยก็ต้องฟังเขานะครับบางคนมีความรู้ความสามารถมากกว่าเรานะครับความรู้อาจเรียนทันกันอย่าไปยิงจองหองทะนงตัวว่ากูเล่นมานานกูเล่นมาก่อนกูซื้อมาเยอะโถ่เอ้ยแม่งมึงจะไปดูเป็นเหี้ยอะไรยาใช่นะเออคนเก้มันทำทุกวันนะครับเราคนเป็นน่ะมันก็เล่นได้แค่เป็นนะครับนอกเหนือจากเป็นแล้วมันมีเก้จัดเก้ดีเก้เก่าเก้โอ้สารพัดเรายังเห็นไม่หมดนะโอกาสที่จะโดนเยอะแยะ อย่าทะนงตัวครับเสือเอ๋ยอย่าทะนงเมื่อไฟไหม้พงแล้วเจ้าจะรู้สึกนะครับเป็นคำพูดและเป็นข้อคิดที่ดีนะครับเสือมันไม่เคยกลัวใครนะครับสรรพสัตว์ในโลกนี้เสือกับสิงห์นั้นเป็นใหญ่เป็นเจ้าป่าไม่เคยกลัวใครแม้แต่ช้าง แต่วันหนึ่งไฟมาครับ สรรพสัตว์ทั้งหลายแหล่ตายในกองไฟแม้กระทั่งเสืออยู่ในถ้ำมันก็ตายนะครับโดนความร้อนอบเผาจนเนื้อตัวไหม้แล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับเขาต้องบอกว่าเสือเอ๋ยอย่าทะนงเมื่อไฟไหม้พงแล้วเจ้าจะรู้สึกนะครับ คนเก่งไม่ได้มีคนเดียวนะครับคนเป็นก็ไม่ได้มีคนเดียวคนเก่งและคนเป็นเท่านั้นที่จะยืนหยัดอยู่ได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับ <coughs> ต้อง เป็นผู้เปิดใจเป็นผู้ใฝ่รู้ยอมรับนับถือหลายๆอย่างที่ก้าวเข้ามาในชีวิตนะครับสิ่งใดดีสิ่งใดถูกต้องนำมานะครับประดับคิดค้นเอามาประยุกต์เอามาใช้อะไรที่มันเลวทรามต่ำช้าผลักมันออกไปอย่าไปใกล้มันพยายามผลักดันออกไปออกไปแล้วชีวิตคุณจะมีค่านะครับจะมีคนกล่าวสรรเสริญเยินยอมีเพื่อนมากหน้าหลายตามีตั้งแต่ รากหญ้ายันกระทั่งถึงสูงสุดจำผมไว้นะครับกัลยาณมิตรมาด้วยความรักและเข้าใจกันถ้าไม่มีความเข้าใจไม่มีการรับฟังฝันลายคุณว่าจะหมายว่าจะมีเพื่อนได้เลยนะครับ หลวงพ่อทวดรุ่นสี่หมื่นกว่าสองหมื่นได้ครับ คุณกิตเนศนะครับสวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์หลวงพ่อแพรปีหนึ่งแปดออกวัดบ้านคลองยังไม่ work นะครับ ถ้าหลวงพ่อคูณหรือเปล่าบ้านคลองเนี่ย หลวงพ่อคล้ายรุ่นหนึ่งปีเก้าแปดถ้าสองขอบหลายแสนครับในเนื้อสมเด็จวัดระฆังมีแร่ผงทองหรือทองเปลวไหมไม่มีครับมีแต่รักมีแต่อะไรพวกนี้ครับทองก็เป็นทองที่ติดมากรักมากกว่านะครับคุณธีรยุทธ์สวัสดีครับคุณท็อปสวัสดีครับวันนี้มีงานประกวดนะครับที่ศูนย์ราชการก็ถือว่าเป็นงานประกวดครั้งแรกแห่งปีเลยเนื่องจากโควิดนะครับทำให้จัดไม่ได้เชื่อว่าวันนี้คนจะมากหน้าหลายตามากมายเหลือเกินนะครับใครที่ไม่รู้เรื่องพระใครที่ไม่เก่งเรื่องพระเดินเข้าวงการพระครับไปตลาดพระไปงานประกวดพระมีพระอะไรส่งประกวดไปถ้าเขารับแล้วตัดสินพระเราแท้ถ้าเขาไม่รับแล้วไม่ตัดสินเก๊แน่นอนไม่ต้องไปคิดอื่นไกลนะครับหลักมาตรฐานสากลเขามีถ้าไม่มีพระจะเป็นสิบล้านร้อยล้านไม่ได้หรอกครับ ต้องถือความเป็นมาตรฐานสากลไว้นะครับอย่าไปเล่นคนเดียวอย่าไปเพ้อคนเดียว เล่นคนเดียวเพ้อคนเดียวก็หมดคนเดียวไงนะครับ เงินทองของหายากครับแสนจะลำบากที่กว่าจะได้มาเมื่อได้มาแล้วถ้าไม่รู้จักการเก็บรักษามันก็หมดไปถ้าได้มาแล้วซื้อในสิ่งที่ผิดผิดชีวิตมันก็เปลี่ยนไปนะครับ การเล่นพระเป็นความสุขส่วนตัวเป็นความสุขของพ่อบ้านนะครับคุณลืมไปว่าเงินที่คุณไปซื้อพระนะมันเป็นเงินลูกเงินเมียด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเก็บพระแท้เก็บพระดีลูกเมียก็สดชื่นแจ่มใสเมื่อคุณอยู่แล้วคุณจากไปมันก็ยังขายได้ แต่ถ้าคุณเอาเงินลูกเงินเมียไปซื้อแล้วก็ความสุขสนุกสนานอยู่คนเดียวเพ้อคนเดียวตายหาไปต้องขุดกระดูกมาสับนะครับเพราะถือว่าแม่งมึงเอาเงินกูไประยำตำบอลขนาดนี้เลยเหรอ